ผมดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าสีดำเนี่ยผมจะไม่โดนลุม
ใช่หรอ
ไม่เกี่ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูพี่สีดำพี่โดนลุมอยู่ดี
เดี๋ยวทำให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวผมทำให้ดู
กล้าพี่ขอโทษว่ะแต่กล้าคงต้องไปว่ะ
เฮ้ย
ไม่นะ
เฮ้ยคุณฟุกหลุด
ไม่อยากเป็น
กล้าคุณฟุกหลุดคุณฟุกหลุดเข้ามากล้าเข้ามาเข้ามาคุณฟุกหลุด
ใครคิดกลัว
คุณฟุกหลุดคุณฟุกหลุดคุณฟุกหลุดกล้าคุณฟุกหลุดไปแล้ว
เฮ้ยแล้วไม่
เอ้าคุณฟุกหลุดทำไมอ่ะ
เตะแล้วมัน
ไม่มีทางเลือกอะฟุกไม่มีทางเลือกแล้ว
คุณฟุก
ไม่เตะ
อีกแล้ว
ทำไมถึงหลุดอ่ะ
เตะแล้วเข้าห้องได้เหรอพี่เข้าได้ปะ
ไม่ได้เตะไม่ได้เตะอะไรพูดอะไรเนี่ยกล่าวหานี่ไง
เข้าได้
สีน้ำตาล
ได้
โอ้โหคุณฟุก
เฮ้ยสีนี้หล่อขึ้นไหมเนี่ย
เข้าได้เนี่ย
ซาลาเอโอป้า
โอ้สี
พลังมา
สีน้ำตาลนี่อย่างโหดคุณฟุกคุณฟุกอย่าลืมเปลี่ยน
สีมันอื้อ
เปลี่ยนดิสนะอย่าลืมเปลี่ยนดิส
แต่ก็สวยดี
โอ้โห นี่แม่ยังทักเลยอ่ะสีนี้ว่ามันไม่ดี
ดีมัน
มีราศีนะพี่จันฟุกนะ
คิดมากพี่ฟุก
อย่าแค่คุณฟุก
อย่ายึดกับสีสิอย่ายึดกับสีสิ
ใช่แต่ดูพี่ได้หมูดิสีเขียว
โอ้คุณฟุกเน็ตไม่ดีหรือเปล่าได้ข่าวเมื่อวานก็หลุดกันเยอะเลยใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ วันนี้หลุดด้วยเหรอ ใช่ไหมคุณฟุกฮัลโหล
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ผมคือ